สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับก็จะมารีวิวนะครับ line Chat Bot เพื่อการเรียนการสอนนะครับ โดยเราจะออกแบบบอทอย่างไรนะครับให้สามารถที่จะใช้ในการเรียนการสอนได้นะครับผมออกแบบเป็นบอทสองตัวนะครับ บอทตัวที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นบอทมอต้นนะครับชื่อว่าน้องต้นน้ำนะครับแล้วก็อีกบอทตัวหนึ่งชื่อว่าน้องปลายฟ้าสำหรับเรียนมปลายนะครับ เสร็จแล้วนะครับถ้านักเรียนจะเข้าเรียนกับน้องต้นน้ำนักเรียนก็เพิ่มบอทเป็นเพื่อนนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็จะเจอ rich menu ทั้งหมดหกปุ่มนะครับ ถ้านักเรียนแตะเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับก็จะเป็นการเปิดเว็บไซต์นะครับในที่นี้ตอนนี้กำลังใช้เป็นเว็บไซต์โรงเรียนอยู่นะครับเดี๋ยวอาจจะพัฒนาเป็นห้องเรียนออนไลน์ขึ้นมาอีกนะครับ จากนั้นถ้าติดต่อครูนะครับก็จะเป็นนะครับข้อมูลครูผู้สอนนะครับหลายๆคนที่มาสอนร่วมกันนะครับ จากนั้นถ้านักเรียนแตะไปที่ตารางเรียนนะครับก็จะมีตารางเรียนนะครับมาให้นักเรียน นะครับสามารถที่จะซูมเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับอย่างชัดเจนเลยนะครับ ถ้านักเรียนนะครับต้องการอยากจะส่งงานนะครับนักเรียนก็แตะเข้าไปส่งงานได้เลยนะครับ จากนั้นก็แตะเข้าไปที่ส่งงานกับนะส่งงานกับน้องต้นน้ำนะครับก็แตะเข้าไปเลย จากนั้นก็จะเป็นการเข้าไปกรอกข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็น ชื่อเลขที่ชื่องานที่ส่งชื่อวิชานะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการส่งลิงก์ก็เลือกส่งลิงก์ได้นะครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์มาส่งได้แล้วก็ถ้ามีไฟล์เพิ่มเติมก็เลือกเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของการเลือกวิชานั้นนะครับ มีกี่วิชาในของมอต้นเนี้ยนะครับเราก็จะเอาลงไปทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ใส่ตัวอย่างไว้ประมาณสี่ห้องหนึ่งรายวิชาแค่นั้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทุกรายวิชานะครับเราสามารถที่จะเอามาให้นักเรียนส่งงานพร้อมกันได้ทั้งมอต้นเลยนะครับ จากนั้นนะครับในเรื่องของการเข้าเรียนนะครับในเรื่องของการเข้าเรียน ก็นะครับนักเรียนแตะเข้าเรียนนะครับ ก็จะมีการ์ดนะครับสำหรับรายวิชานะครับไม่ว่าจะเป็นม หนึ่ง ม สอง ม สามนะครับหรือวิชาลดเวลาเรียนนะครับ เมื่อนักเรียนนะครับเลือกว่าตัวเองอยู่ชั้นไหนจะเข้าเรียนมไหนก็แตะเข้าไปที่มนั้นนะครับอย่างเช่นม หนึ่ง เข้ามาเนี่ย ก็จะเจอหน่วยการเรียนรู้นะครับในแต่ละหน่วยนะครับของม หนึ่ง นะครับพร้อมกับมี ใบความรู้ใบงานนะครับให้ให้นักเรียนเข้าไปนะครับเอาความรู้แล้วก็นำใบงานนะครับเข้าไปใช้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อนักเรียนเข้าเรียนส่งงานแล้วนักเรียนอยากดูคะแนนนะครับนักเรียนก็สามารถแตะเข้าไปนะครับ เพื่อจะไปเช็คคะแนนกับบอทได้นะครับ เมื่อแตะเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นการกรอกข้อมูลนะครับ ว่านักเรียนเนี่ยนะครับ รหัสชั้นเลขประจำตัวคืออะไรนะครับ นักเรียนแค่กรอกเลขประจำตัวเข้าไปนะครับ เช่นนะครับ อันนี้ยังเป็นข้อมูลตัวอย่างสาธิตอยู่นะครับ เมื่อนักเรียนกรอกนะครับ รหัสครบนะครับ มันก็จะบอกว่าพบข้อมูลนะครับ แจ้งชื่อนามสกุลชั้นเลขที่อะไรออกมานะครับ พร้อมกับนะบอกรายละเอียดในการส่งงานแต่ละหน่วยนะครับ ว่าได้กี่คะแนนนั่นนี่นะครับ ทั้งหมดนี้ก็นะครับอยู่ในระหว่างการพัฒนาเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็เหลือเช็คข้อบกพร่องนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้จริงนะครับ ในเทอมที่สองนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจเรื่องนี้ก็นะครับลองศึกษาและพัฒนานะครับ หรือเข้าเรียนซูมกับครูอภิวัฒน์ได้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ